สิ่งที่มือสมัครเล่นรู้แต่ไม่ยอมทำสักที คือการมีโค้ชส่วนตัวครับ แน่นอนนะครับว่าการที่คุณเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยแล้วคุณไม่มีโค้ชส่วนตัวนะครับ คุณก็ไปได้ช้า ว่าจะยกงานวิจัยมาให้คุณฟังนะครับ เคยมีนักกีฬาคนหนึ่งครับ เล่นเหมือนกับเพื่อนนี่แหละ เล่นกีฬาเหมือนกับเพื่อนเลย และอยากแข่งขันระดับประเทศ เพื่อนคนหนึ่งครับ มีโค้ชส่วนตัว แต่อีกคนหนึ่งครับไม่มีโค้ชส่วนตัว ความสำเร็จที่จะไปได้ไกล ใครจะไปได้ไกลกว่ากันครับ แน่นอนครับว่าต้องมีโค้ชส่วนตัว เพราะโค้ชส่วนตัวตรงนี้ครับเขาจะบอกเทคนิควิธีการที่ทำให้คุณไปเป็นระดับทีมชาติได้ ไปเป็นระดับการแข่งขันได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอะที่ไม่มีใครเลย แล้วคุณจะไปได้ยังไงครับ ไปได้ช้าครับ ไม่ใช่ไปไม่ได้ ไปได้ช้าครับ อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ จะเลือกที่จะมีโค้ชหรือไม่มีโค้ช แต่การที่วันบอกคุณว่าวันนี้คุณต้องมีโค้ชส่วนตัวในการทำออนไลน์ ก็เพราะว่าวันรู้ไงครับว่า ถ้ามีโค้ชส่วนตัวเนี่ย มันจะช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็ว คุณไม่ต้องแบบไปเสียเวลา และไม่ต้องไปคิดว่า เฮ้ย มันจะใช่ไหม ความคิดตีกันในหัว ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ทำตามที่โค้ชบอก และรอวันสำเร็จที่จะมาถึงอันใกล้นี้ เท่านั้นเอง ถึงบอกว่าวันนี้ครับ ถ้าคุณสนใจที่อยากจะทำออนไลน์แบบจริงจังเลยนะ เรามาเจอกันครับที่ Mentor Program วานจะอยู่กับคุณ สาม เดือนเต็ม และถ้าสนใจจริงๆนะครับ ทักมาได้นะครับที่ ไลน์ แอด S I K R U L E W A N ครูเลวาน และคอร์ส Mentor Program ครับ แถม photoshoot ให้ด้วย แถมคอร์สออนไลน์ให้ด้วย บอกความลับการสร้างเงินแสน การสร้างเงินล้าน และเรามาเจอกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ